แมงกะพรุนหัวกระสุนนะคะ ขายราคาเท่าไหร่บ้างคะ
เริ่มต้นที่100 บาทค่ะแล้วแต่ไซส์
กุ้งนะคะกล่องละ100 บาทนะคะ ปลาหางแข็งตัวละ30นะคะ ปลาหางแข็งตัวละ35นะคะ ปลาซาบะตัวละ80ตัวละ90ตัวละ100นะปูอัดอลาสก้านะคะกล่องละ60นะคะ สาหร่ายนะคะกล่องละ50นะคะ สาหร่ายวากาเมะทอดนะคะชุดละ25ค่ะ องุ่นแดงลายเม็ดนะคะครึ่งโล60 บาทนะคะ องุ่นไซมัสนะคะครึ่งโล40นะคะ เค้กหน้านิ่มนะคะชิ้นละ10 บาทนะคะทุกหน้านะคะทุกรสชาติค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะตอนนี้นะคะป้านุชอยู่ที่ถนนสาธุประดิษฐ์นะคะ ป้านุชนั่งรถเมล์สาย62ที่อนุสาวรีย์ชัยนะคะมาลงที่ป้ายรถเมล์นี้นะคะป้ายรถเมล์นี้อยู่ใกล้กับสาธุประดิษฐ์57ป้านุชนะคะจะเข้าไปที่สาธุประดิษฐ์58นะคะไปเดินตลาดวัดดอกไม้นะคะ รถสองแถวสีแดงนะคะสาย1279นะคะ ป้านุชมาถึงวัดดอกไม้แล้วนะก่อนไปเดินตลาดนั้นนะคะเดี๋ยวป้านุชนะคะพามาไหว้ขอพรพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดดอกไม้กันนะคะ ตลาดนัดวัดดอกไม้นะคะมีวันพุธนะคะเวลาประมาณบ่าย 2 โมงถึง2 ทุ่มนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะแต่ตอนนี้นะคะฝนหยุดแล้วนะคะ วันนี้ที่ป้านุชมานะคะคือวันที่17กันยายนพ.ศ. 2568 ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ 16:05 น.นะคะ เดี๋ยวป้านุชพาเดินดูตลาดนัดนี้นะคะว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ ร้านกับข้าวนะคะ ราคาเริ่มต้นถุงละเท่าไหร่คะ40อะค่ะ ร้านกับข้าวนะคะราคาเริ่มต้นนะคะ40 บาทนะคะขอบคุณค่ะ ป้านุชพาเดินฝั่งขวามือก่อนนะคะ ก็มีขนมนะคะทาร์ตไข่นะคะชิ้นละ5 บาทนะคะ ขนมตาลนะคะ ชุดละ30 บาทนะคะขอบคุณค่ะ ขนุนนะคะขีดละ15นะคะ3 ขีด30 บาทเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ป้านุชพาเดินต่อนะคะ บางร้านนะคะกำลังตั้งร้านอยู่นะคะ กุ้งนะคะกล่องละ100 บาทนะคะ ดักแด้นะคะถุงละ50 บาทนะคะ หอยแมลงภู่นะคะถุงละ50 บาทนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ร้านซูชินะคะ แคบหมูนะคะ แมงกะพรุนหัวกระสุนนะคะ ขายราคาเท่าไหร่บ้างคะ
เริ่มต้นที่100 บาทค่ะแล้วแต่ไซส์ แซลมอนดองซีอิ๊ว
ราคาเริ่มต้น100เหรอคะ แซลมอนดองซีอิ๊วราคาเริ่มต้น100 บาท กุ้งดองซีอิ๊วก็100 บาทราคาเริ่มต้น ปูม้าดองซีอิ๊วก็100 บาทราคาเริ่มต้น
หอยเชลล์ค่ะพี่โฮตาเตะ
ราคาเท่าไหร่คะ
100 บาทเหมือนกันค่ะ
หอยเชลล์ราคาเริ่มต้น100 บาทเหมือนกัน
หอยเชลล์โฮตาเตะ
ขอบคุณนะคะ ร้านน้ำใบเตยนะคะน้ำส้มนะคะ ขอบคุณค่ะ ร้านนี้นะคะราคาเริ่มต้นนะคะ10 บาทนะคะ ขอบคุณนะคะ อาหารสดนะคะ เนื้อหมูสดนะคะ หางหมูจานละ100นะคะ หางหมูแต่สับให้แล้ว100 บาท กระดูกอ่อนนี่จานละเท่าไหร่คะ กระดูกอ่อนจานละ100นะคะ อ๋อไส้หมูอ่อนเหรอคะ ไส้หมูอ่อนจานละ60นะคะ ไส้ใหญ่นะคะจานละ60นะคะ เครื่องในหมูรวมนะคะจานละ60 บาท ขอบคุณค่ะ ขนมจีบต้มนะคะมีไส้สาหร่ายนะคะลูกละ5 บาท ไส้ปูอัดลูกละ5 บาท ไส้หมูล้วนลูกละ5 บาท ไส้ไข่เค็มลูกละ5 บาท แล้วก็ไส้กุ้งนะคะลูกละ10 บาทขอบคุณนะคะ แกงจืดลูกลอกนะคะถุงละเท่าไหร่คะ ถุงละ50 บาทนะคะขอบคุณนะคะ แล้วด้านนี้ล่ะคะ ต้มเลือดหมูนะคะถุงละเท่าไหร่คะ ถุงละ50 บาทนะคะขอบคุณค่ะ ป๊อปคอร์นรสเค็มนะคะถุงละ20ค่ะ รสหวานถุงละ20นะคะ รสชีสถุงละ25รสเนยนมถุงละ25รสช็อกโกแลตถุงละ25รสบาร์บีคิวถุงละ25ขอบคุณนะคะ แอปเปิ้ลแคะนะคะถุงละ50 บาทนะคะ องุ่นไซมัสนะคะโลละ85นะคะ
วันศุกร์
องุ่นแดงจักรพรรดินะคะครึ่งโล60ค่ะ
บอกเจ๊ก็ได้แล้วบอกให้ ถ้ามีเบอร์วันเสาร์ดีกว่า วันเสาร์เนี่ยได้มาวันศุกร์มาขาย
พุทราช็อกโกแลตนะคะครึ่งโล 60 บาทนะคะ
เนี่ยหนูเขียนว่างดชีพ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
สละสุมาลีนะคะ3 โล 100นะคะ ส้มแมนดารินนะคะโลละ85นะคะ แตงโมนะคะลูกละ20 บาทนะคะขอบคุณค่ะ ปลาหางแข็งตัวละ30นะคะ ปลาหางแข็งตัวละ35นะคะ ปลาซาบะตัวละ80ตัวละ90ตัวละ100นะคะ ปลาดุนะคะตัวละ40ตัวละ50ตัวละ60ค่ะ
สั่งได้เลยนะคะลูกค้า
ปลาหมอนะคะ3ตัว50นะคะปลานิลตัวละ100ตัวละ120ตัวละ130ตัวละ140แล้วก็ตัวละ150 บาทนะคะขอบคุณค่ะ ทุเรียนหมอนทองนะคะโลละ150 บาทนะคะ
จ้า พวงเล็กพวงใหญ่ตามน้ำหนักค่ะ
ลำไยนะคะครึ่งโล30นะคะ ลองกองนะคะ ลองกองนะคะโลละ45นะคะ มะละกอฮอลแลนด์นะคะโลละ50 บาทนะคะขอบคุณค่ะ สาหร่ายวากาเมะทอดนะคะชุดละ25ค่ะ เห็ดเข็มทองทอดนะคะชุดละ20ค่ะ หนังไก่ทอดนะคะชุดละ20ค่ะ เอ็นไก่ทอดนะคะชุดละ20นะคะขอบคุณนะคะ ข้าวโพดต้มนะคะตะกร้าละ25 บาทนะคะมี3ฝักนะคะขอบคุณค่ะ องุ่นลายเม็ดนะคะ แล้วก็ของทอดนะคะ ปลาทูทอดนะคะ ไก่ทอดนะคะ แมลงทอดนะคะ ร้านขนมค่ะ ร้านของเล่นด้วยนะคะ ปลาทูนึ่งมหาชัยนะคะเข่งละ50นะคะ เข่งละ40นะคะ เข่งละ25นะคะขอบคุณนะคะ หมูแดดเดียวนะคะขีดละ60นะคะ เนื้อแดดเดียวนะคะขีดละ70 บาทนะคะขอบคุณค่ะ เค้กหน้านิ่มนะคะชิ้นละ10 บาทนะคะทุกหน้านะคะทุกรสชาติค่ะขอบคุณนะคะ ขนมถังเงินถังทองนะคะชิ้นละ15 บาทนะคะ3ชิ้น40 บาทนะคะขอบคุณค่ะ ส้มโอทองดีนะคะ ลูกละ35 บาทนะคะมะนาวนะคะครึ่งโล20 บาทนะคะ มะพร้าวน้ำหอมเผานะคะจานละ60 บาทนะคะขอบคุณนะคะ ขนมเค้กนะคะชิ้นละ35นะคะ3ชิ้น100นะคะ มีหลายรสชาตินะคะ ขอบคุณนะคะ โดนัทนมสดนะคะ ถุงละ20 บาทนะคะ ขอบคุณนะคะ ส้มตำนะคะ ถุงละ20 บาทนะคะขอบคุณนะคะ หม้อแกงนะคะชิ้นละ25 บาทนะคะ มีหม้อแกงเผือก หม้อแกงถั่ว หม้อแกงไข่นะคะขอบคุณค่ะ พุทราช็อกโกแลตนะคะ ครึ่งโล50 บาทนะคะเลือกได้ด้วยนะคะ ส้มนะคะครึ่งโล40 บาทนะ องุ่นแดงลายเม็ดนะคะครึ่งโล60 บาทนะคะ องุ่นไซมัสนะคะครึ่งโล40นะคะ ทับทิมนะคะใบละ25 บาทนะคะ สาลี่น้ำผึ้งนะคะ ใบละ10 บาทนะคะขอบคุณนะคะ ไก่อบโอ่งนะคะตัวละเท่าไหร่คะ
150ค่ะ
ตัวละ 150 บาทราคาเริ่มต้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ราคาเริ่มต้น55 บาทนะคะขอบคุณค่ะ หอยแครงนะคะโลละ170นะคะ หอยแมลงภู่นะคะ2 โล30 บาทนะคะ ปูอัดอลาสก้านะคะกล่องละ60นะคะ สาหร่ายนะคะกล่องละ50นะคะ แอปเปิ้ลนะคะโลละ30นะคะ มะขามเทศครึ่งโล75 บาทนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปวิดีโอของปานุช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ปานุด้วยนะคะสวัสดีค่ะ